มองไปเห็น อ๋อโอเคนี่ฮะ นี่โห เป็นน้ำก็ถึงที่สุดแต่เขา ไม่ให้ขึ้นไปนะฮะด้านบนไม่ขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะฮะ น้ำตกไหลลงไปข้างล่างนะฮะตรงนี้ตรงนี้จะเย็นมาก นี่ฮะน้ำตกก็จะไหลลงไปข้างล่างเหมือนจะยังสร้างไม่เสร็จด้วยข้างล่างนะฮะ เห็นจะเห็นรอบเมืองเลย เห็นไหมฮะโอเคนะครับสิ้นสุดของวัดนี้ นะวัด
หมื่นฝัดว่าพระหมื่นองค์
หมื่น วันฝัดพระหมื่นองค์อ๋อ
ภาษาไทยอ่ะ วัดพระหมื่นองค์
พระหมื่นองค์ เป็นวัดลับนะ ที่นี่ นี่ขอบคุณเจ้าของบริษัททัวร์ พามาเลยทีเดียว ซี อี โอ เรา มา
แฮปปี้บริษัทอะไร
บริษัทอะไรครับผม
แฮปปี้
บริษัทแฮปปี้
เจอรี่ เออแฮปปี้เจอรี่
แฮปปี้เจอรี่นะฮะฝากไว้ด้วยบริษัททัวร์ใครอยากมานะฮะติดต่อเข้าไปที่บริษัทเข้าไปที่เว็บเพจได้นะฮะที่เว็บเพจของ แฮปปี้
เจแปนพร
เจลลี่นะฮะโอเคครับผมจะเป็นพอด้านบ้านปะไอสัตว์ โอเคครับผมไปเจอกันทริปหน้ากับทริปฮ่องกงทัวร์นะฮะวันนี้พามาเที่ยววัดที่ถือว่าเป็นวัดที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยมากันทีเดียว ขึ้นว่า เหนื่อยแล้ว ขาลงนี่ก็ ไม่ต่างกันนะขาลง ขึ้นมาเหนื่อยแล้วนี่นะลูกพี่ผมอายุสี่หกสิบแล้วนะฮะ วัยรุ่นวัยรุ่นยังอายนะฮะผมเดินต่อเลย มา ไปลงกันบ๊ายบายแล้วเจอกันทริปหน้า กับ Happy World Journey นะผม เอออันนั้นอายุหกสิบแล้วครับผม โอ้โห ลูกพี่กูแซงไปนู่นแล้วเดี๋ยว โอ้ขาลงนี่ยิ่งขาขึ้นโอ้โหบอสฟิตจริงๆครับ ลูกพี่กูฟิตจริงๆโอ้วิ่งลงเลยทีเดียว เล็กมันสู้พี่ เล็กมันสู้มันกัดแล้วพี่เล็ก เล็กมันกัดแล้วนะ เล็กกัดแล้วพี่เล็กไอ้เหี้ยเอาจริงก็ได้ไอ้เหี้ยไปเล่นกับมัน
โอ้นี่นี่หัวหน้าแน่นอน
เคิร์มเลยมึงอะเออ
เริ่มเลยนะ
เคิร์มเลยนะแหม ฟินแหน อันนั้นนั่นจูจีจูจีเขินเขินเขิน
เขิน